GakuDesu ผมจะบอกว่าสคริปต์นี้ถูกเขียนขึ้นทันทีหลังจากที่ผมดูเจ็ทแมนตอนสุดท้ายจบไป เพราะผมอยากจะเอาความรู้สึกที่มันกำลังสดอยู่มานำเสนอให้ทุกคนครับ ต่างจากเรื่องอื่นๆ กว่าผมจะเริ่มทำสคริปต์ก็ผ่านไป 1 วันถึง 2 วัน บางเรื่องผ่านไปเป็นสัปดาห์เลย แต่เรื่องนี้ผมอยากจะบันทึก feeling ของตัวเองตอนดูเรื่องนี้ด้วยแหละครับ ก่อนอื่นเลยที่ผมตัดสินใจเลือกเรื่องนี้ที่มันเก่ามากๆมาดู เพราะว่าผมทำช่องนี้แหละครับ และผมก็คงไม่กล้าไปสู้หน้าแฟนคลับอย่างเต็มภาคภูมิหรอกครับ ถ้าผมไม่เคยดูเรื่องนี้เลย อย่างน้อยในฐานะแฟนเซนไตคนหนึ่งอะสักครั้งในชีวิต ผมก็อยากดูเรื่องนี้ครับ แล้ววันนี้ผมก็ทำสำเร็จแล้วครับ ด้วยความว่ามันเป็นหนังเก่า ก่อนจะเริ่มดู ผมก็มีการเตรียมความพร้อมอยู่บ้างพอสมควร เราต้องเข้าใจใน pattern การเล่าเรื่องและทัศนคติของคนสมัยนั้น และสิ่งต่างๆ ตามยุคสมัย ความสมเหตุสมผลอะไรที่เราพบเจอในยุคนี้ มันจะดูขัดแย้งกับยุคก่อนอยู่หลายเรื่องพอสมควรครับ อันดับแรกเลย ถ้าจู่ๆเราเป็นคนธรรมดา และบังเอิญได้รับลำแสงเบิร์ดนิก และมีพ่อหนุ่มหน้าเข้มคนหนึ่งมาบอกแล้วว่า นายคือนักสู้นะ คือเจ็ตแมน มาร่วมต่อสู้ไปด้วยกันเถอะ เป็นเราเราคงรู้สึกขนลุกแปลกๆอะครับ แต่ไม่ได้ขนลุกเพราะว่าตื่นเต้นจะได้เป็นฮีโร่นะ แต่ขนลุกเพราะอะไรของมึงเนี่ย มึงบ้าเปล่าวะ ไม่เพียงแค่นั้น พอเราเข้าไปทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ เราไม่ได้ฝึกมาเพื่อสู้รบ เราเป็นแค่สามัญชนทั่วไปที่บังเอิญได้รับลำแสง แต่เรากลับโดนต่อว่าเสียหายๆ จนบางทีผมก็แอบน้อยใจแทนนะว่า ตัวละครมันทำผิดขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมคำพูดคำจาดูไร้น้ำใจยังไงก็ไม่รู้ทำนองนี้ครับ บทพูดบริบทตัวละครมันจะดูแปลกๆ แต่ถ้าย้อนดูพวกเซนไตเก่าๆ คุณจะเจอแปลกกว่านี้อีกครับ เจ็ตแมนดูดีขึ้นมาเลย นั่นแหละครับ คือตัวอย่างที่ผมยกมาอธิบายว่า มันจะมีอะไรหลายๆ อย่างที่เรามาดูในยุคนี้แล้ว เรารู้สึกขัดใจ ไม่ได้เป็นเพราะภาพหรือ Visual Effect ที่เก่า ผมไม่ได้ติดปัญหาเรื่องพวกนั้นเลยครับ เพราะผมเตรียมใจไว้แล้ว ก็ต้องยอมรับว่าพวก เอฟเฟกต์ CG ทีมงานเขาดูตั้งใจทำมากๆนะ และทำออกมาได้ดีมาก คงจะรู้สึกว้าวมากในยุคนั้น แต่พอมาดูในปี 2024 มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่อะไร ถ้าให้ผมพูดผมคงจะบอกว่า ถ้าดูเจ็ตแมนในยุคปัจจุบัน คุณต้องจัดการที่ตัวคุณเองก่อนครับ ทำความเข้าใจตัวเองก่อนดู ว่าผลงานที่จะเสพต่อจากนี้ มันเป็นงานเก่านะ เราลองจำลองไปเป็นคนยุคนั้น แล้วลองดู แล้วเรามาดูว่าเราจะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ครับ ในส่วนของการวางโครงเรื่อง เจ็ตแมนเป็นเซนไตที่มีการวางโครงเรื่องที่ชัดเจนมาตั้งแต่ตอนแรกๆครับ ชัดเจนว่าปมของตัวเอกคืออะไร ปัญหาของริวที่จะต้องเจอและแก้ไขหลังจากนี้จะเป็นยังไง ทำให้เราลุ้นว่าพวกเขาจะเล่าเรื่องไปในทิศทางไหน และยังเป็นประเด็นเรื่องรักสามเศร้า ที่ใครเคยแซวๆคิบะ ลองมาเจอเรื่องนี้ครับ ดราม่าเรื่องรักสามเศร้าหนักกว่าอีก แต่มันจะคนละทิศทางกับคิบะนะ ก็คือเจ็ทแมนเขาเล่าออกมาได้ดีกว่าเซนไตในยุคสมัยนั้นแหละครับ ผมไม่ได้ดูเซนไตเก่าเยอะหรอกครับ แต่ผมกล้าพูดได้ว่าผมดูตอนที่1ของเซนไตเก่าๆมาเยอะครับ และผมไม่เคยเห็นเรื่องไหน ที่เขาจะโยนปมชวนให้คนดูติดตามตั้งแต่ตอนแรกเหมือนเจ็ทแมนเลย อันนี้คงเป็นความว้าวมากๆในยุคสมัยนั้นครับ อีกอย่างในสมัยนั้นที่ผมชอบมากๆก็คือ เขาสามารถเล่าอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องแคร์คนดูว่าเราต้องทำให้เด็กดูนะเหมือนอย่างทุกวันนี้ครับฆ่าคือฆ่า ตายคือตาย เลือดคือเลือด มาหมดจัดเต็มเรื่องอบายมุขไม่ว่าจะเป็นยอมฝ่าไฟแดงเพราะเตาะตำรวจสาว กินเหล้าสูบบุหรี่เล่นการพนัน จะไม่ได้ดู safe เท่าเซนไตทุกวันนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าเขาเล่าเรื่องได้แปลกมากๆ คือเหมือนมันก็เป็นลายเซ็นของคุณโทคิชิ อิโนเอะที่เป็น developer ให้ทั้งเจ็ทแมนและโดมบราเธอร์เลยก็คือ การฟอร์มทีมที่ดูไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันเลยครับ ผมชอบเสน่ห์ตรงนี้ของโดมบราเธอร์มากๆ แต่พอมาดูเจ็ทแมนผมถึงกับอ๋อไปถึงบางอ้อเลยว่าเขาคงได้ reference มาจากตรงนี้ บางตอนมีตัวละครในเรื่องยังพูดเลยว่า ทีมของพวกคุณดูไม่มีความสามัคคีกันเลยนะ จนสมาชิกเจ็ทแมนคนหนึ่งถึงขั้นถามเลยว่า ดูออกด้วยหรออะไรแบบนี้ ช่วงต้นถึงช่วงกลาง มันจะเป็นการฟอร์มทีมที่ไม่ได้เต็มใจอะครับ ประเด็นเรื่องรักสามเศร้าที่ยังคงเป็นปัญหาให้กับสมาชิกในทีม การเหม็นขี้หน้ากันระหว่างไกกับริว มันเลยดำเนินเรื่องไปอีกแบบนึง พอหลังจากตอนที่ 32 หลังจากที่ทุกคนรวมเป็นหนึ่ง โอ้โห บันเทิงครับ บทยูกิไกผมชอบมากๆ เดี๋ยวเราจะไปขยี้กันใน part ตัวละครครับ ช่วงกลางถึงช่วงท้าย เขาก็พยายามเล่าให้มันเคลียร์ทุกอย่างอะอย่างผมก่อนดูอะผมรู้ตอนจบใช่ไหมว่าริวอะแต่งงานกับคาโอริ แต่ไกก็รักคาโอรินี่ทำไมถึงยอมให้แต่งงานได้วะ และทำไมถึงยินดีวะ ทั้งที่ตอนแรกเกลียดริวจะตาย ทำไมตอนนี้ถึงกลับมายินดีอะไกจะเศร้าหรือเปล่า น่าสงสารไกอะอะไรทำนองนี้ อันนี้คือความคิดแรกของคนที่ไม่ได้ดูครับ แต่พอดูเรื่องมันเล่าเคลียร์หมดเลยครับ ถึงความสมเหตุสมผลในจุดนี้แล้วมันสมจริงมากๆเลย มาพูดถึงด้านตัวละครครับ เทนโดริว หัวหน้าที่ไม่ได้เป็นเลสที่สมบูรณ์แบบขนาดนั้น ภายนอกดูเหมือนจะพึ่งพาได้และแข็งแกร่ง แต่บางครั้งเขาก็เอาอารมณ์ตัวเองเป็นหลัก เอาเรื่องส่วนตัวมาปน ทั้งๆที่ตัวเองนั้นพร่ำบอกกับคนอื่นเสมอว่า อย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงาน บางปัญหาก็ไม่สามารถผ่านไปได้ด้วยตัวเอง ในส่วนนี้ตัวละครที่เขาพยายามปูมาอย่างยูกิไกจึงสำคัญมากๆ ทัศนคติของริวในยุคนั้น ถ้ามาในยุคนี้ บางคนตีตราว่าเป็นชายแท้ได้เลยมั้งก็ตามยุคตามสมัยแหละครับ โดยรวมเป็น character ที่ดีมากๆครับ ด้วยความว่าเป็นถึงสีแดงแต่ไม่ได้สมบูรณ์แบบหรือ perfect เท่าที่เรดควรจะเป็น มันสื่อถึงว่าเขาก็แค่มนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นเอง ผมชอบในการนำเสนอส่วนนี้มากๆเลยครับ ยูกิไก ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทุกคนถึงชอบตัวละครนี้ เป็นตัวละครที่เราพบเจอได้ในสื่อภาพยนตร์ทั่วไป แต่ไม่ได้พบเจอบ่อยๆในหนังแปลงร่างนะครับ bad boy ทำตามใจตัวเอง ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร แต่ลึกๆแล้วภายในจิตใจเขาเป็นคนดีครับ ผมอยากให้เรื่องขยี้เรื่องราวในอดีตของเขาเยอะๆหน่อย ว่าทำไมไกถึงได้เป็นแบบนี้ในปัจจุบัน เพราะผมรักตัวละครนี้มากๆ เป็นตัวละครที่ทำให้ริวผ่านอุปสรรคปัญหาได้หลายๆอย่าง พอเขาเปิดใจให้พวกพ้อง เปิดใจให้เจ็ตแมน ตัวเขาถือว่าเป็นคนหนึ่งที่รักพวกพ้องมากๆ เอาง่ายๆว่า character พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือครับ จากตอนแรกเราชอบเขาในความ bad boy แอบร้าย พอพลิกบทเป็นคนดี จากชอบกลายเป็นรักเขาเลย ผมยกให้เป็นแบล็กในดวงใจคนหนึ่งเลยครับสำหรับยูกิไกโลคุเมคันคาโอริคุณหนูที่เอาแต่รักริวริวอะไรก็ริวในช่วงแรกๆ ยอมรับเลยว่าช่วงนั้นทำให้ผมรำคาญคาโอริไปเลยในบางครั้ง เขาก็เป็นคนสร้างปัญหาให้กับแก๊งเจ็ตแมนเอง ถึงแม้ว่าการที่เขารักริวมันจะไม่ผิดอะไรเลย มันผิดที่ไกที่ไม่พอใจเองและสร้างปัญหา แต่ผมมองว่าคาโอริเขาก็ประเจิดประเจ้อไปหน่อย อารมณ์แบบว่าทำอะไรไม่ดูสถานการณ์เลย จึงทำให้เจ็ตแมนแตกคอกันเองในหลายๆ ครั้งในช่วงแรก แต่พอช่วงกลางถึงท้าย ช่วงที่หนังมันเลิกเล่าเรื่องรักสามเศร้าไปแล้ว คาโอริก็เป็นอีก character ที่ผมชอบมากๆเช่นกันครับ เขาดูพัฒนาขึ้น ทำอะไรคิดเยอะขึ้น และมันทำให้เรารู้สึกไม่ขัดใจเท่าช่วงแรกครับ โออิชิไรตะ เป็นนักแสดงหลักคนสุดท้ายเลยมั้งครับ ที่มีลักษณะอวบท้วม ถ้าข้อมูลตรงนี้ผมผิดยังไงรบกวนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ก็ภาพรวมของไรตะก็เป็นตัวละครที่คอยเชื่อมสัมพันธ์ให้เพื่อนๆในทีมครับ อาจจะไม่ได้มีบทเด่นที่เป็นปมหลักของเรื่องสักเท่าไหร่ แต่ภาพรวมก็ไม่ได้มีอะไรติดขัดสำหรับไรตะครับอายาสกะอาโกะผมชอบเจ๊เขานะ ยุคนั้นเจ๊แกน่ารักมากๆ เป็นเด็กสาวที่บ้าเงินนะครับ แต่ character นี้เขาก็นำเสนอให้เห็นแค่ตอนแรกๆแหละครับ ช่วงหลังๆ ผมว่าอาโกะในตอนที่เขามีบทเด่น ผมก็ชอบเขามากๆเลย คืออาโกะจะไม่ได้มีปมเหมือนริว ไกหรือคาโอริ แต่จะมีตอนเด่นของตัวเองบ้างในบางครั้ง และแต่ละครั้งทำให้เรารู้สึกรักอาโกะได้ไม่ยากเลยจริงๆนะ โดยรวมผมชอบตัวละครนี้มากเลยล่ะครับ น่ารักดี ผู้กองอายะเป็นตัวละครที่สะท้อนภาพของริวในเวอร์ชั่นผู้หญิงเลยล่ะครับ ช่วงแรกๆอาจจะดูโหดๆ ไม่ค่อยมีน้ำใจ คำพูดคำจาเอาแต่ใจ ก็เข้าใจได้ละครับว่าภาระหน้าที่ของเขาคือการปกป้องโลก แต่บางคำพูดผมมองว่าเขาพูดแรงไปหน่อย โดยรวมก็เป็นอีกตัวละครที่ทำออกมาได้ดีครับ แต่ไม่ถึงขั้นชอบสำหรับผมนะ เราจะไม่พูดถึงไวรัมเลยก็คงไม่ได้ เพราะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มตัวร้ายที่มีเสน่ห์มากๆของกลุ่มเซนไตผมขอพูดในภาพรวมเลยละกันครับ ว่าไวรัมจะเป็นกลุ่มตัวร้ายที่พร้อมจะกัดกันเองได้ทุกเมื่อ บางเหตุการณ์เจ็ตแมนกำลังแย่ ก็จะมีตัวละครในกลุ่มมาขัดขวางแผนการกันเอง เพราะว่าไม่อยากให้เจ็ตแมนแพ้คนนั้นแพ้คนนี้ อะไรแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ แอบรักกันเองในองค์กร ความอิจฉาริษยา เขาทำไวรัมออกมาให้ดูมีมิติในหลายๆด้านมากเลยล่ะครับ ผมขอพูดถึงฉากจบเรื่องนี้หน่อยนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าเป็นฉากจบที่เป็นตำนานอีกเรื่องนึงเลยของวงการหนังแปลงร่าง อาจจะมี spoil หน่อยนะ แต่ถามจริง มีใครยังไม่รู้ถึงฉากจบของเจ็ทแมนอีกเหรอครับ ฉากจบนั้นจะเล่าเรื่องถึง 3 ปีหลังจากเหล่าเจ็ทแมนสามารถเอาชนะราดิเก้ได้ เราจะเห็นว่าทุกคนนั้นก็ได้ใช้ชีวิตในแบบของตัวเองนะครับ ไลตะก็ทำไร่ใช้ชีวิตของตัวเองไป อาโกะก็เป็นนักร้องที่ดังเลย ส่วนคาโอริกำลังจะแต่งงานกับริว ส่วนไกกำลังจะซื้อดอกไม้และเห็นโจรวิ่งราว ก็เลยไปตืบโจร แต่โจรดันพกมีดแล้วก็โดนแทง และสุดท้ายก็พยุงตัวเองมางานแต่งริวได้ มีการพูดคุยอะไรกันเล็กน้อย ก่อนที่ทุกคนจะวิ่งไปฉลองกับงานแต่งในครั้งนี้ และไก่ก็สิ้นใจลงในที่สุด คือผมรู้อยู่แล้วว่าฉากจบมันจะเป็นแบบนี้ แต่มันก็อดใจหายและเศร้าไม่ได้จริงๆนะ ยูกิไกเป็นตัวละครที่สร้างมาให้คนดูรัก และจากไปให้คนดูจดจำจริงๆครับ คือจากตอนแรกเราเห็นพัฒนาการของเขามาโดยตลอด และข้อคาใจที่ผมสงสัยในช่วงต้นเรื่องเรื่องความรักระหว่างริวกับคาโอริ พอถึงตอนจบผมเข้าใจทุกๆอย่าง ไกแม่งเป็นตัวละครที่ดีที่สุดคนหนึ่งในวงการโทคุซัตสึเลยล่ะครับ อีกเรื่องที่ผมอยากจะพูดถึงเลยก็คือพากย์ไทยครับ เรื่องนี้อาไกรวันกับน้าหนึ่งคือสุดตีนมากๆครับ เป็นอีกงาน masterpiece ของทั้งคู่เลยจริงๆ อาไกรวันสามารถถ่ายทอดเทนโดริวออกมาได้โคตรดี ส่วนน้าหนึ่งก็ถือว่าถ่ายทอดความเป็นยูกิไกได้ถึงไส้ถึงพุงมากๆ ขอคารวะเลยครับ คนอื่นๆก็พากย์ดีนะครับ แค่2คนนี้เขาเด่นแบบเด่นจริงๆอะปกติผมไม่ค่อยพูดถึงเรื่องพากย์ไทยนะ แต่เรื่องนี้ขอหน่อยมันสุดยอดจริงๆ โดยรวมแล้ว Jetman ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่ดีที่สุดของซูเปอร์เซนไตเลยก็ว่าได้ครับ ไม่แปลกใจเลยที่จะมีคนอวยมากมาย เพราะในช่วงเวลานั้นการเล่าเรื่องแบบนี้มันแปลกใหม่และเข้มข้นถึงกึ๋นจริงๆ แต่ถ้าถามว่าถ้ามาเทียบกับปัจจุบันนี้ เรามีเซนไตหลายๆเรื่องที่มันทั้งสนุกและยอดเยี่ยมและทันสมัยสดใหม่กว่า Jetman ก็คงไม่ใช่เรื่องที่ถึงขั้นสุดยอด แต่ Jetman ก็ได้สร้างอิทธิพลสร้างความนิยมที่สามารถต่อยอดลมหายใจให้กับขบวนการ5สีได้ เนื่องจากตอนนั้นกระแสซูเปอร์เซนไตเริ่มซบเซา ก็ได้เจ็ทแมนนี่แหละครับที่มาช่วยไว้ และทำให้มีเซนไตแบบปีต่อปี ที่ทำให้เราได้รับชมจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันเจ็ทแมนอาจจะไม่ใช่เซนไตอันดับหนึ่งของใครหลายๆคน แต่เจ็ทแมนก็ควรอยู่ใน Hall of Fame หรือวางไว้บนหิ้ง หรืออะไรก็ได้ที่เราสามารถเชิดชูมันได้ครับ มันสร้างมาตรฐานและส่งอิทธิพลให้เซนไตยุคหลังๆจริงๆ ผมมองว่าสิ่งที่เจ็ทแมนทำ สิ่งที่เจ็ทแมนสร้างทั้งหมดมันคือตำนานนะครับ และใครหลายๆคนที่เป็นแฟนเซนไต ผมว่าคุณก็ไม่ควรพลาดเรื่องนี้เลยนะครับ ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่อยากดู รอโตขึ้นครับ คุณจะเปิดใจให้งานเก่าๆเยอะขึ้น ถึงเวลานั้นค่อยดูก็ได้ครับ เราจะไม่อคติกับมันเลย ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Old Toku ความรู้สึกหลังจากที่ดู Jetman ในปี 2024 ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้GakuDesuหน่อยนะครับ และคลิปต่อไปอยากให้ผมเล่าถึงเซนไตหรือว่าโทคุซัตสึเรื่องเก่าๆเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้ามีเวลาผมจะไล่ดูเนาะก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ